บทนำนิทานคุณธรรม ความกล้าของตน ในเช้าวันหนึ่ง ต้น เด็กชายผู้ร่าเริงและจิตใจดี เดินเข้าสู่โรงเรียนด้วยรอยยิ้มสดใส แต่ใครจะรู้ว่า วันนี้จะกลายเป็นวันที่เขาต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่คาดคิด เรื่องราวของการถูกรังแกที่จะเปลี่ยนมุมมองของทุกคน และเผยให้เห็นว่า ความกล้าหาญที่แท้จริงนั้น อยู่ในหัวใจของเด็กตัวเล็กๆ คนหนึ่ง
เช้าวันใหม่ ต้นเดินเข้าโรงเรียนอย่างสดใส
หวังว่าวันนี้จะสนุกนะ
แต่สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
หยุดเถอะ เราไม่ชอบแบบนี้เลย
ครูเห็นเหตุการณ์และรีบเข้ามา
การรังแกไม่ใช่เรื่องสนุกนะเด็กๆ
เราให้อภัยนะ แต่ขออย่าทำอีกเลย
บางครั้ง ความกล้าหาญคือการให้อภัย บทสรุปนิทานคุณธรรม เรื่องความกล้าของต้น นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการสู้กลับด้วยความรุนแรง แต่คือการกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้อง กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ยุติธรรม และที่สำคัญคือ การให้อภัยผู้อื่น แม้ในเวลาที่เรารู้สึกเจ็บปวด เพราะความเมตตาและการให้อภัย คือพลังที่เปลี่ยนแปลงใจคนได้อย่างแท้จริง